สวัสดีค่ะ วิไลหานุดมศักดิ์นะคะ อยู่ภายใต้ทีมงานของ President กันตพัฒน์พีรการธรรมบำรุง และ Super President ธนยาขวัญจิโรจน์นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องแผนการตลาดของบริษัทจอยแอนด์คอยของเราค่ะ ในทุกวันนี้ทุกคนต้องมีการซื้อสินค้าใช่ไหมคะ สินค้าแต่ละชนิดที่มาเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากผู้ผลิตนะคะ จากผู้ผลิตแล้วก็จะมาถึงเรา ซึ่งบางทีตัวเราเองเราก็จะคือผู้บริโภคนะคะ ในกรณีของผู้ผลิตเองก็จะต้องการขายสินค้าใน volume มากๆ เพราะฉะนั้นบางทีก็จะมีพ่อค้าคนกลางนะคะ เข้ามาอยู่ระหว่างเป็นตัวกลางระหว่างผู้ผลิตและก็ตัวเรานะคะ คราวนี้ตัวพ่อค้าคนกลางเองก็ทำธุรกิจก็ต้องการผลกำไร นั่นแสดงว่าเรากำลังซื้อสินค้าในราคาสูง เพราะว่าจะต้องจ่ายในเรื่องของผลกำไรของผู้ผลิตเอง และก็ผลกำไรของพ่อค้าคนกลางด้วย บริษัทจอยแอนด์คอยของเรานะคะ โดยท่านประธานสมชายนะคะ อัจฉริยหานะคะ ท่านได้เล็งเห็นกลไกตลาดตรงนี้ ก็ได้จัดตั้งบริษัทจอยแอนด์คอยขึ้นมา แทนพ่อค้าคนกลางตรงนี้ค่ะ ถามว่าแล้วผลกำไรของพ่อค้าคนกลาง บริษัทรับไปอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าได้นำมาจ่ายคืนให้กับเราเป็นเงินปันผลให้กับเรา นั่นแสดงว่าเราได้ซื้อสินค้าที่ถูกลงถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไปซื้อสินค้าผ่านพ่อค้าโดยคนกลางโดยตรง เราจะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆกลับคืนเลย แต่นี่เราจะได้รับผลตอบแทนกลับคืน แล้วเราจะได้รับผลตอบแทนได้ยังไง ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เริ่มต้นสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะคะ ด้วยเงินเพียง 450 บาท ก็จัดว่าเป็นสมาชิก แล้ว 450 บาทเอง เริ่มต้นก็ได้กำไรแล้วค่ะ เพียงแค่สมัครมาก็จะได้รับทั้งแคตตาล็อกนะคะ ทั้งคู่มือทำธุรกิจกับบริษัท และที่สำคัญยังได้สุขภาพ ได้ยาหยงเหิงขวดเล็ก 1 ขวดฟรีทันทีค่ะ แบบนี้ดีไหมคะ คุ้มกว่าค่ะ เป็นสมาชิกด้วยกันนะคะ เพราะผลตอบแทนยังมีอีก เรามาฟังกันต่อนะคะ
จากการสมัครนะคะด้วยเงินที่ 450 บาทนะคะ เราก็จะได้รหัสสมาชิกมานะคะ ซึ่งไปดูในระบบก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นให้เลยนะคะ แต่อันนี้เพื่อให้ง่ายก็ขอเขียนเป็นกลมๆแล้วกันนะคะ จาก 450 บาทนี่เอง ถ้าหากว่าเราซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะคะ สะสมสะสมขึ้นมานะคะ จนกระทั่งเราอยู่ในระดับโกนะคะ ก็คือ 3,825 PV นั่นเองนะคะ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ เราก็จะได้เลื่อนสถานะจากการเป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผู้จำหน่ายอิสระในระดับโกนะคะ หรือเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนในระดับโกนั่นเอง จาก 3,800 บาทนี่เอง บริษัทก็จะให้เราเนี่ยได้มีผลตอบแทนที่มากขึ้น ก็จะนำคะแนนเหล่านี้นะคะ มาแบ่งให้นะคะ เป็น 2 แผนธุรกิจด้วยกัน ก็คือมีเป็นแผนรายวันนะคะ แผนรายวัน หรือที่เรียกว่าแผน Balance Team นะคะ และก็แผนรายเดือน นะคะ ซึ่งเรียกว่าแผน Twin Network นั่นเองนะคะ ซึ่งแผน Twin Network นี่เอง เราก็จะ ได้รับผลตอบแทนเป็นรายเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งเรามาดูในแผน Twin Network นี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นจากการที่ ดึง 425 คะแนนแรกของ Gold ที่เราทำนะคะ 425 PV แรก เสมอนะคะ มาที่แผนรายเดือนก่อน แล้วส่วนอีก 3,400 ก็จะถูกนำไปสะสมอยู่ที่แผนรายวันนะคะ จากแผนรายเดือนนี้เองนะคะ 425 PV นะคะ และถ้าหากเรามีการซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะคะ อยู่ในของแผนรายเดือนเอง ตั้งแต่ 425 PV จนถึง 850 PV นะคะ อันนี้เป็นการยอดซื้อส่วนตัวนะคะ นี่ส่วนตัวนะคะ ก็จะมีส่วนลดให้ที่ 30% นะคะ และถ้าหากเป็นที่ 850 PV ขึ้นไป เราก็จะได้ส่วนลดที่ 50% นะคะ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นผลตอบแทนทางหนึ่งที่เราได้ แต่บริษัทก็ไม่ใช่ว่าให้แค่นี้ค่ะ แม้กระทั่งแผนรายเดือนเราก็ยังมีเกิดขึ้นอีกนะคะ จากแผนรายเดือนนี้เอง นี้เป็นของเราแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเรามีการบอกต่อผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นเราไปบอกต่อกับกนะคะ หรือบอกต่อกับขอก็ตาม เมื่อกและขอก็ทำการ ซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้เช่นเดียวกับเรานะคะ ก็ไปบอกกับคนอื่นต่อไปซื้อกินซื้อใช้กอเองกอก็ได้สู่ระดับโกนะคะ แล้วก็จะถูกดึงมาแผนรายเดือนเช่นเดียวกับเราที่ 425 PV แรก ส่วนขอก็เช่นกันถูกดึงมา 425 PV แรก เพื่อเข้าสู่แผนรายเดือนนะคะ กก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของเราขอก็อยู่ฝั่งซ้ายของเรานะคะ เราแบ่งอันนี้ให้ชัดเจน คราวนี้ต่อมากอเองกอก็ไปบอกต่อ ก็จะแสดงว่าภายใต้องค์กรก็จะเริ่มมีการ ขยายเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะขยายมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ อย่างนี้นะคะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ บริษัทให้ผลตอบแทนกับเรา ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา หรือจะเป็นเพียงแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ตาม ลึกลงมา 30 ชั้นนะคะ ลึกลงมานี่เลยนะคะ ลึกลงมาเนี่ย 30 ชั้นนะคะ บริษัทก็จะให้ผลตอบแทนที่ 2% นะคะ สำหรับ 425 PV แรก และ 425 PV ขึ้นไป นะคะ บริษัทให้ที่ 1% นะคะ 30 ชั้นลงมา 425 PV แรกนะคะ ให้ 2% 425 PV ขึ้นไป ให้ 1% นะคะ นั่นแสดงว่านี่ก็คือ รายได้ตอบแทนของเราอีก ทางหนึ่งสำหรับแผน รายเดือนนั่นเองนะคะ แล้วในแผนรายเดือนนี้เองเนี่ยก็มี หนทางอื่นอีกที่จะทำให้เกิดรายได้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ยังมีช่องทางที่จะทำให้เกิดรายได้ที่ถ้าเราซื้อกินซื้อใช้มากขึ้นนะคะ ก็จะ มีส่วนที่เป็นได้ผลตอบแทนที่จะมาจากในเรื่องของการซื้อเข้าสู่เงื่อนไขของการทำ PPI PI GI นะคะ MI หรือ DMI นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละช่องทางก็จะมีผลตอบแทนที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูที่แผนรายวันบ้างนะคะ จาก 3,825 PV นะคะ ที่เราถูกดึงไป สู่แผนรายวันที่ 3,400 PV นะคะ อันนี้ก็คือเป็นระดับโกนะคะ อันนี้ให้เป็นตัวเรานะคะ คราวนี้เราเองเราก็ไปบอกต่อ ใช่ไหมคะ เราก็มีกอเราก็ไปบอกต่อกอกอเองก็อยู่ในระดับโกเช่นเดียวกับเรานะคะ ขอเราก็ไปบอกต่อ ขอก็อยู่ในระดับโกเช่นเดียวกับเราเหมือนกันนะคะ แสดงว่า กอเองอยู่ฝั่งซ้าย ขออยู่ฝั่งซ้าย 3,400 PV นะคะ นับให้เป็น 1 หน่วยนะคะ แผน balance ก็คือว่าเรามีซ้าย 1 หน่วย ขวา 1 หน่วย เราได้รับผลตอบแทนนะคะ เป็นเงินปันผลก็ 1,000 บาทนะคะ แต่ 1,000 บาทนี่เองเวลาจ่ายจริงก็จะมีจ่ายค่าภาษีโดนหักค่าภาษีนะคะ พอบริษัทเราถูกต้องตามกฎหมาย อีกทั้งมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการโอนเงินนะคะ อยู่ที่ว่ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็จะได้ประมาณเหลือแล้วก็จะเข้าบัญชีประมาณ 920 บาท หรือ 930 บาทนะคะ แต่ในที่นี้ให้ง่ายก็จะพูดว่าเป็น 1,000 บาทนะคะ หลังจากที่เราได้รับ 1,000 บาทนี้แล้ว เรามาดูต่อนะคะว่ากอเองกอนะคะ ก็ไปทำหน้าที่บอกต่ออีก กอก็ไปบอกสู่ A นะคะ ไปบอกสู่ B นะคะ แต่ระหว่าง A กับ B เนี่ยมีสิ่งที่ต่างกันก็คือ A ยังแค่เป็นสมาชิกนะคะ แค่เป็นสมาชิก ส่วน B เองนะคะ B เนี่ย เริ่ม ไปบอกต่อ ซื้อสะสมด้วย ตัวเองก็ซื้อด้วยจนขึ้นเป็นระดับโกนะคะ B เป็นระดับโกแล้ว B ก็ไปบอกต่อ ต่ออีกนะคะ A ก็เช่นกัน A ก็ไปบอกต่ออีกนะคะ เรามาดูจากตรงนี้ว่ากอเองกอได้อะไรเกิดขึ้นไหม จากการที่มี A กับ B อยู่เป็นภายใต้ทีมงานนะคะ อันนี้เป็นโกแล้วถือว่าได้1หน่วย แต่ว่า A เป็นเพียงแค่สมาชิก และยังมีการซื้อของไม่ครบ 3,400 หน่วยนะคะ ก็จะยังไม่ถูกนับ แต่ก็จะถูกเก็บไปให้นะคะ A เอง A ไปบอก C กับ D นะคะ ในขณะที่ B เอง B ก็ไปบอก E นะคะ กับ F นะคะ ทั้งหมดนี้เลยไม่ว่าจะเป็น C D E F ได้ซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ขึ้นสู่ระดับโกหมดเลยค่ะนะคะ เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ เรามาแต้มสีหนึ่งนี่เป็นโกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นโก เป็นโกนะคะ นี่เป็นโก เป็นโก เป็นโกหมดเลย มีแค่ A เท่านั้นนะคะ ที่ยังเป็นสมาชิกอยู่ เรามาดูกันต่อนะคะ เมื่อดูที่กอก่อน เมื่อกอมี C D E F เกิดขึ้นใหม่นะคะ นี่ก็1 2 เท่ากับซ้าย2หน่วยนะคะ ขวา2หน่วย แสดงว่าจับคู่ได้แล้วกอก็จะได้รับ 2,000 บาทนะคะ ถามว่าแล้วอีกหนึ่งล่ะที่มันครบโกแล้วทำยังไง บริษัทไม่ตัดทิ้งนะคะ เก็บไว้รอจับคู่จ่ายจ้า ส่วน B เองนะคะ เรามาดู B B ก็มี E กับ F เป็นภายใต้ทีมงานแล้ว ก็จับคู่ได้ซ้าย1ขวา1 B นะคะ ได้รับ 1,000 บาท เรามาดู A นะคะ A มีทีมงานเหมือนกัน ซ้าย1ขวา1แต่ B ไม่ได้ เนื่องจากว่าตัว B เองยังไม่ขึ้นสู่ระดับโกนะคะ ยังเป็นเพียงแค่สมาชิก เพราะฉะนั้นอันนี้ A ก็เท่ากับจะเสียผลประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นการเวลาที่เราไปแนะนำใครแล้วเราอยากให้เขาได้ผลประโยชน์ เราก็ควรที่จะต้องให้ตัวเขานั้นได้เลื่อนขึ้นสู่ระดับโกนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อว่า ระหว่างตัวเรามีอะไรเกิดขึ้น ถ้าหากเป็นผังตามนี้ เรามีซ้าย1ขวา1เราได้รับแล้ว 1,000 แต่เรามีซ้ายเกิดขึ้นอีกนะคะ ที่เป็นโกมีทั้งชั้นนี้ก็มี1หน่วย ชั้นนี้มีอีก4หน่วย แต่เรายังไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีแค่ข้างเดียวนะคะ แล้วเรามาดูเราได้รับผลตอบแทน 1,000 ในขณะที่กเป็นภายใต้ทีมงานเรานะคะกได้รับไป 2,000 นะคะ นั่นแสดงว่าผู้ที่อยู่ภายใต้ทีมงานเรา หรือที่เขาเรียกกันว่า downline เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเนี่ยมีรายได้มากกว่าเรา ซึ่งทั้งที่เราเป็น upline อยู่ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้คนไหนที่ขยันคนนั้นได้นะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ที่มาก่อนจะต้องได้เสมอค่ะ แซงกันได้ค่ะ ผลประโยชน์ของแผนรายวันนะคะ นอกจากที่ว่าเราเปิดศูนย์ธุรกิจแล้วเนี่ย บริษัทเองให้เรามีโอกาสเปิดศูนย์ธุรกิจได้ถึง 15 ศูนย์ คราวนี้เรามาดูนะคะว่ามีเงื่อนไขยังไง และเราควรจะเปิดกี่ศูนย์เพื่อให้ได้ผลประโยชน์เต็มที่นะคะ จากการที่เรามีแล้วนะคะ1ศูนย์ธุรกิจนะคะ หรือบางทีเราไปเจอคนอื่นเขาจะเรียกว่ามีกี่ทับหรือว่าซื้อสินค้าเราบอกทับอะไรนั่นแหละค่ะคือตัวเดียวกันนะคะ อย่างอันนี้เป็นตัวเรานะคะ เรามีศูนย์ที่1นี่ตัวเราศูนย์ที่1นะคะ เป็นโกแล้วนะคะ ในที่นี้ขอพูดเป็นโก เมื่อเรามีทีมเราลองดูว่าถ้าเรามีคนสักเอาสัก8คนนะคะ ลองดูว่าจะให้ผลตอบแทนเราแบบไหน ถ้าเรามีศูนย์ธุรกิจที่แตกต่างกัน เรามี A นะคะ มี B นะคะ ต่อมาด้วย C ต่อมาด้วย D ต่อมาด้วย E นะคะ F G นะคะ อันนี้ต่อ H เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นโกหมดแล้วนะคะ ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไร เพียงแค่คน 8 คนนะคะ หรือสายงานแค่ 8 สายงานนี้ มีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะ ซ้าย 1 ขวา 1 ทั้งหมดนี้มีซ้ายเกิดขึ้นทั้งหมด 4 ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 ซ้าย 4 ขวา 1 2 3 4 ขวาก็ 4 เช่นกัน ซ้าย 4 ขวา 4 แสดงว่าเราก็ได้รับผลตอบแทนที่ 4,000 นะคะ นี่คือเพราะเรามี 1 ศูนย์ธุรกิจ ถ้าเรามีมากกว่านี้นะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ถ้าหากว่าศูนย์ที่ 1 ก็คือของเรานะคะ ศูนย์ที่ 2 นี่ก็คือของเรา ศูนย์ที่ 3 ก็คือของเรา ถามว่าการที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจนี้ได้นะคะ เราก็จะต้องซื้อสินค้า เพื่อให้เป็นระดับโกเหมือนกันนะคะ เพื่อให้เกิดรายได้ แค่เราเปิดรหัส 2 และรหัสศูนย์ที่ 2 และศูนย์ที่ 3 ของเรา เราก็จะเห็นแล้วว่าเรามีฝั่งซ้ายขวาเกิดขึ้นซ้าย 1 ขวา 1 เราก็ได้รับไปจากตัวการที่เราเหมือนเสมอเราลงทุนเลยนะคะ อย่างนี้เราลงทุนซ้าย 1 ขวา 1 เราก็ได้รับแล้ว 1,000 บาทนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อว่าถ้าหากว่าจากคน 8 คนนะคะ เช่นกันนะคะ มี A B นะคะ C D นะคะ เป็นในรูปนี้เลย แล้วฝั่งนี้เราก็มีก ข ค ง เกิดขึ้นนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ มาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่สำหรับคน 8 คนนะคะ จากชั้นนี้นะคะ มี A B อยู่ฝั่งซ้ายของศูนย์ที่ 1 เรา 1 2 ซ้าย 2 ขวา 1 2 ขวา 2 นะคะ เราได้รับจากชั้นนี้นะคะ ได้รับจากชั้นนี้ 2,000 นะคะ ลงไปอย่างนี้ก่อน 2,000 มาดูชั้นนี้ที่เกิดขึ้นบ้าง เรามี C กับ D เกิดขึ้น 2,000 2 หน่วยนะคะ แล้วก็มีคอควายกับงองูอยู่ฝั่งขวาของเรา ซ้าย 2 ขวา 2 เราก็ได้อีก 2,000 นะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูอีกว่า นี่คือเฉพาะศูนย์ที่ 1 เราได้รับไปแล้ว 5,000 นะคะ เรายังมีอีกเพราะว่าศูนย์ที่ 2 ก็เป็นของเรา ศูนย์ที่ 2 มีอะไรเกิดขึ้น จากการที่เรามีทั้ง A B C D อยู่ภายใต้องค์กรของ 2 โดยที่มี A และ C อยู่ฝั่งซ้าย มี B และ D อยู่ฝั่งขวา ซ้าย 1 ขวา 1 นะคะ ชั้นนี้ได้ 1,000 ชั้นนี้อีกซ้าย 1 ขวา 1 ชั้นนี้อีก แสดงว่าการที่มี A B C D เกิดขึ้นภายใต้ศูนย์ที่ 2 ของเรา มีซ้าย 2 ขวา 2 และศูนย์ที่ 2 ของเราได้ 2,000 บาทนะคะ มาดูศูนย์ที่ 3 เช่นกันนะคะ ศูนย์ที่ 3 เช่นเดียวกับศูนย์ที่ 2 เลยค่ะ มีกอไก่ขอไข่เกิดขึ้นซ้าย 1 ขวา 1 นับ 1,000 คอควายงองูเกิดขึ้นซ้าย 1 ขวา 1 นับอีก 1,000 รวมแล้วกขคงที่เกิดขึ้นภายใต้ศูนย์ที่ 3 ของเรา ซ้าย 2 ขวา 2 เราก็ได้รับ 2,000 นะคะ จะเห็นได้เลยว่าจากคน 8 คนนะคะ การที่เรามีศูนย์ธุรกิจเกิดขึ้น 3 ศูนย์นะคะ แสดงว่าผลตอบแทนที่เราได้เพิ่มขึ้นมา รวมจากศูนย์ที่ 1 เราได้ 5,000 ศูนย์ที่ 2 เราได้ 2,000 ศูนย์ที่ 3 เราได้อีก 2,000 แสดงว่าอันนี้ทั้งหมดเราได้ทั้งหมด 9,000 นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีศูนย์ธุรกิจเดียว เรามีคน 8 คนเกิดขึ้นภายใต้ทีมงานเราก็จริง เราได้รับเพียงแค่ 4,000 นี่คือความแตกต่างของการที่เรามีศูนย์ธุรกิจมากน้อยแค่ไหน คราวนี้เรามาดูว่าบริษัทเนี่ยให้เราเนี่ยที่ 1 รหัสนะคะ มีสิทธิ์เปิดได้ 15 ศูนย์ธุรกิจ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนมันก็จะมาก คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ
ค่ะ เรามาดูว่าถ้าหากว่าเราลงทุนนะคะ เปิดศูนย์ธุรกิจทั้งหมดเลย 15 ศูนย์นะคะ เราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยสำหรับศูนย์ที่ 1 ก็ 7,000 บาทนะคะ ศูนย์ที่ 2 และศูนย์ที่ 3 เองก็ได้รับมา 3,000 นะคะ ศูนย์ที่ 4 5 6 7 ก็ได้รับอย่างละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้ว 15 ศูนย์ เสมือนเป็นการลงทุนทันทีเลยนะคะ เราก็ได้รับเงินปันผลกลับมาทั้งสิ้น 17,000 บาทในทันทีเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างเดิมนะคะ ถ้าเรามีสมาชิกที่เป็นอยู่ในระดับโกนะคะ เพียงแค่ 8 คนนะคะ อยู่ภายใต้ทีมงานภายใต้องค์กรของเรานี่เองนะคะ ก็จะส่งผลให้ในศูนย์ที่ 1 เองเนี่ยมีรายได้เกิดขึ้น 4,000 บาท ศูนย์ที่ 2 และศูนย์ที่ 3 มีรายได้เกิดขึ้น 2,000 บาทสำหรับศูนย์ที่ 4 5 6 7 เอง ก็จะมีรายได้เกิดขึ้น 1,000 บาทนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเพียงมีสมาชิกระดับโกเกิดขึ้น 8 คน จะทำให้เรามีรายได้เกิดขึ้น 12,000 บาท การเท่าที่เรามีศูนย์ธุรกิจจำนวนมากนะคะ ก็เสมือนเรามีรายได้เกิดขึ้นหลายช่องทางนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเรามีทีมงานภายใต้องค์กรของเราจำนวนมาก เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะมีรายได้เกิดขึ้นมากด้วย ซึ่งบริษัทนะคะ จ่ายรายวันให้ที่ 1,000 บาทนะคะ และสูงสุดที่ 15,000 บาท ต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี 1 ศูนย์ธุรกิจ เราก็จะมีรายได้ต่อวันที่ 15,000 บาท และเทียบเป็นต่อเดือนก็ 450,000 บาทนะคะ ถ้าเรามี 3 ศูนย์ธุรกิจ เราก็จะมีรายได้ต่อวันที่ 45,000 บาท และต่อเดือนที่ 1,350,000 บาทค่ะ และที่ 7 ศูนย์ธุรกิจ เราก็จะมีรายได้ต่อวันที่ 105,000 บาทสำหรับต่อเดือนก็จะเป็น 3,150,000 บาทนะคะ และถ้าหากว่าเรามี 15 ศูนย์เลย ต่อวันเราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับถึง
125,000 บาทค่ะ และต่อเดือนก็จะได้รับถึง 6,750,000 บาท อันนี้เป็นผลมาจากการที่เรามีศูนย์ธุรกิจถึง 15 ศูนย์นะคะ และก็มีทีมงานภายใต้องค์กรเกิดขึ้นอย่างมากมายค่ะ จากการซื้อกินซื้อใช้นะคะ และเราได้สะสมคะแนนจะทำให้เห็นว่าเราได้มีรายได้เกิดขึ้นอย่างมากมายนะคะ นอกจากนี้แล้วการสะสมคะแนนที่เกิดขึ้น ในสำหรับแผน Twin เองนะคะ 4,200 PV นะคะ นับเป็น 1 หน่วยสำหรับแผน Balance 3,400 PV นับเป็น 1 หน่วยนะคะ ถ้าหากว่าเรามีการสะสมซ้าย 600 หน่วย ขวา 600 หน่วย ก็จะได้รับขึ้นตำแหน่งสู่เป็น Manager นะคะสำหรับ 1,800 หน่วยซ้าย 1,800 หน่วยขวา ก็จะขึ้นสู่ตำแหน่ง Director ค่ะสำหรับ 4,200 หน่วยซ้าย 4,200 หน่วยขวา ก็จะขึ้นสู่ตำแหน่ง President ทั้ง 3 ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมีส่วนแบ่ง ได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าบริหารรายเดือนนะคะสำหรับของแผน Balance เองนะคะ Manager ได้รับ 1 ส่วน Director 3 ส่วน และ President 7 ส่วน จากยอดขาย 4.5% ของ PV รวมนะคะสำหรับของแผน Balance ก็จะมีได้รับโบนัสรายไตรมาสและรายปีค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุวงเงิน 1 ล้านบาทอีกด้วย
1 ล้าน ค่ะ จากผลประโยชน์ที่ได้รับรู้แล้วนะคะ ว่ามีเกิดขึ้นได้หลายทางเลย แต่ยังมีสุดยอดกว่านั้นอีกค่ะ การที่เราสามารถยกผลประโยชน์ที่เราได้รับ ให้เป็นมรดกให้กับทายาทของเรา แบบนี้ดีด้วยไหมคะ ไม่ว่าทายาทของคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ จะสามารถทำงานได้เช่นคุณหรือไม่ เพียงแต่ทีมงานภายใต้องค์กรของคุณขับเคลื่อนเสมือนที่คุณยังได้ทำงานอยู่เอง ทายาทของคุณก็จะได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เป็นมรดกที่แท้จริงนะคะมิใช่เป็นภาระมรดกแต่อย่างใดเลยค่ะ JC จึงให้ได้หลาย ๆ ทางนะคะ เพียงแต่คุณก้าวเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับเรา ลงมือทำนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุก ๆ คนได้ค่ะ ในทุกๆวันนี้นะคะ ใน1วันคนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน วันที่เราไม่ขาดทุน คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย แต่วันที่เราได้กำไร คือวันที่เราตัดสินใจ ลงมือทำกับ JC ค่ะ ฝากไว้ให้ตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ